โดนจวก ไม่รู้กาลเทศะ วุ้นเส้นเจอดราม่าถล่ม เพราะใส่ชุดนี้ร่วมงานศพแม่งามทิพย์ กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อดาราสาววุ้นเส้นวิริฒิพา ปรากฏตัวในงานศพของคุณแม่งามทิพย์ ด้วยลุคที่ถูกวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมกับกาลเทศะเอาซะมากๆ โดยในงานวันดังกล่าวค่ะ สาววุ้นเส้นเลือกใส่ชุดดำ กระโปรงสั้น พร้อมรองเท้าส้นสูง พร้อมเสื้อที่มีดีไซน์เว้าลึก โดยที่พื้นรองเท้าค่ะยังมีสีแดงอีกด้วย งานนี้ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความคิดเห็นที่เผ็ดร้อน ไม่ว่าจะเป็น วุ้นเส้นมาผิดงานหรือเปล่าคะ ชุดเว้าลึกเกินไป รองเท้าจะส้นสูงอะไรขนาดนั้น ดูกระโปรงสั้นเกินไปแล้วเสื้อคอลึกอีกด้วย เลยดูไม่ค่อยเหมาะสมค่ะ เพราะสังเกตดูคนอื่นในงานเขาก็ใส่แบบเรียบร้อย มิดชิดกว่าวุ้นเส้นไง วุ้นดูแต่งตัวมาเหมือนร่วมยินดีอะ ความสำรวมไม่มี นอกจากนี้ค่ะยังมีคนเปรียบเทียบลุคของวุ้นเส้นกับแขกคนอื่นในงาน ที่แต่งกายด้วยความสุภาพมิดชิดมากกว่า ส่งผลให้กลายเป็นเรื่องบานปลายในโลกโซเชียลแล้วก็ว่าได้